เล็กแบบนี้เนี่ยนูตตัวหนังสือเล็กนะคะ
ครับ
นูตตัวหนังสือเล็กคุณสมบัติ speed เกียร์อยู่ที่6 speed เกียร์ชิมาโน่แท้ คอสามารถปรับสไลด์ขึ้นลงได้ แฮนด์สามารถพับเก็บได้ 90 องศา นั่นหมายความว่าเวลาเราพับเก็บจะแนบสนิทเลย
อืม
ครับ
นะคะ ขณะนี้เรามีนูตให้เพื่อนๆเลือกเนี่ยตั้งแต่สีบรอนซ์เงิน สีดำ สีแดง สีเขียวทองก็สภาพกิ๊บกิ๊บ สีน้ำเงินเสียเสีย สีแดง
สวยเนาะ
แล้วก็ สีส้มสวยมากนะคะ
สีส้ม
คนดูเขาอยากเขาเห็นของแล้วเขาอยากรู้ราคาเขาอยากส่วนลดนะต้องทำยังไง ต้องทำยังไงแอบกระซิบเลย
เพื่อนๆสอบถามมาที่เนยได้เลยนะคะ 092-891-9659 เบอร์ราคาเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องถามไปทางยูทูบเบอร์ก็ได้ท่านอาจจะแบบเหนื่อยพิมพ์
ครับ อ่าเนาะ
ถามเนยเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าเนยจะตอบได้ราคาได้ดีกว่าเนาะ
ก็ขึ้นเบอร์เลยแล้วกันนะครับ
เพราะบางทีเอาหลายคันบางทีครอบครัวหนึ่งมี4คนอยากจะซื้อสัก4คัน
บางท่าน
ถ้าเกิดซื้อหลายๆครั้งนะ
อาจจะถ้าเกิดถามเราบางทีเราตัดสินใจให้ไม่ได้นะ
มีส่วนลดพิเศษ
ใช่
บางทีเรารู้ว่าคันหนึ่ง6,000
ใช่ใช่
7,000เนี่ยแต่ว่าบางทีมันมีประสงค์อย่างอื่นเนาะอย่างบางทีเขาบอกเขามาเอาเองเขามาเอา2คันให้แฟนด้วยอย่างเงี้ยคุณเนยอาจจะมีส่วนลดให้
ใช่
มีราคาพิเศษให้
อืม
ใช่
เนยเรียนตรงๆนะคะร้านเรา
แล้วบอกขายส่งด้วย
ใช่ค่ะร้านเรามีลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยมาจากต่างจังหวัดทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นลูกค้าที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้เพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลนะคะว่าเราไม่ได้อยู่กรุงเทพหรือ
อ่า
ครับ
ปริมณฑลเราจะมีโอกาสได้จักรยานดีๆแบบนี้มาปั่นได้ยังไงเพื่อนๆโทรหาเนยค่ะเนยจัดส่งทั่วไทยนะคะ
อืม
แล้วก็เนยจะเป็นตาให้เพื่อนๆเลือกอย่างซื่อสัตย์ให้ด้วย
อ๋อจัดส่งทั่วไทยเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขั้นตอนการส่งเนี่ยเขาบอกว่าขอ bubble ถ่ายรูป
อ่า
ใช่
ส่งก่อนส่งถ่าย
ส่ง
ใช่ค่ะ
รูปใส่กล่องถ่ายรูปคือโอ้โหจะ
ใช่
ก็คือไปถึงพร้อมใช้เลย
ถ่ายทำไม
ก็คือเวลาจัดส่งเนี่ยเพื่อนๆจะเหมือนว่าเราอยู่ในเหตุการณ์เลย
สบายใจได้ ใช่
โอ้โห
ก็คือว่าพอเพื่อนปิดคันนี้แล้วเนี่ยเราก็จะส่งให้ช่างเนี่ย Final Service ให้
ก็จะถ่ายรูปให้
อ่า
หลังจากนั้นที่ซ่อม Final Service ไม่เรียกว่าซ่อมหรอกบางครั้งจับสายเบรกใส่เกียร์โอเคหรือยังเกียร์
ดูแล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 
ฮะ
ใช้ได้ดีไหมมีเสียงหรือเปล่าพอเสร็จแล้วเราก็จะให้น้องเนี่ยเช็ด
ครับ
clean ให้
อืม
clean up ให้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วเราจะถ่ายรูปภาพนิ่ง
อ่าครับ
ก่อนที่เราจะ packing
ครับ
หนึ่งรูป อีกอันหนึ่งภาพนิ่งหลังจากที่ packing พัน bubble แล้ว1ลูก
ก่อนแพ็ค อ่า อีกหนึ่งลูก
นะคะ
อืม
แล้วก็พับให้ดูอีก1 ลูก
หนึ่งลูก
คลิปวิดีโอวิธีการสอนพับจักรยานและกางจักรยานอีก2 คลิป
โอ้โหดูแลเอาใจใส่
อืมโอ้โหดูแล
หลังจากนั้นเราพับจักรยานใส่กล่องแล้วเนี่ยให้อีก1ลูกว่าน้องของคุณอยู่ในกล่องแล้วนะจักรยานเรียบร้อยแล้วนะ
ครับโอเค
ฮะ
ครับ
รูปสุดท้ายลูกค้าจะรับคือสลิปการจัดส่งก็เป็นที่
สลิปอืม
ก็คือมั่นใจตั้งแต่ขบวนการแรกจนขบวนการสุดท้าย
เรียบร้อยค่ะ มั่นใจได้เลย
ฮะ
ค่ะ
ครับ
โอเค
ถัดมาเรามาดูรูท
เดี๋ยวอีกนิดนึงวันธรรมดาเปิดใช่ไหมฮะ
จ้ะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนอกจากเทศกาลใหญ่ๆค่ะ
สามารถเข้ามา walk in เข้ามาที่ร้านได้เลย เขาสามารถ walk in เข้ามาที่ร้านได้เลย วันธรรมดา
Walk in ได้เลยกะ8โมงเช้า
ฮะ
8โมงเช้าถึง2ทุ่มค่ะ
เพราะบางคนเขา
โอ้
อยากจะมาดูวันธรรมดา
ว่างตอนไหนเนาะอืม
เนาะ
ค่ะประมาณนี้
โอ้นี่ไงลูกค้ากำลังเข้ามา
อ่ะมาแล้วตายแล้วลูกค้ามา <laughs> โอเคลูกค้ามาก็คือวันธรรมดาวันเสาร์อาทิตย์เข้ามาได้หมด
โอเค ครับ ครับ
แต่วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยลูกค้าจะเข้ามาเยอะเนาะแต่ถ้าใครอยากเลือกแบบจุใจลองจุใจวัน
เยอะเยอะมาก
วันธรรมดา
ธรรมดา
ถ้าลูกค้าต้องการ Exclusive เจอเลยแบบเพียวๆเลยไม่มี
ใช่
วันธรรมดา
ใครแย่งเวลาเนี่ย
วันธรรมดา
จันทร์ถึงศุกร์
แนะนำให้มาวันธรรมดา
ครับผมโอเค
นะ จะได้เลือกเต็มที่เลย
แต
อ่ะ
่
ครับ
กระซิบนิดนึงถ้าลูกค้าที่มาจากต่างจังหวัดไกลๆและต้องการให้เอารถกลับวันนั้นเลยสมมุติ
อ่า อืม
ครับ
นะคะเพราะว่ารถมันต้องมีการ service บ้างส่วนใหญ่ลูกค้าที่
ฮะ
อ่าครับ
อยู่กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยบางครั้งถ้ารถปล่อยไม่ได้เนี่ยจะไม่ปล่อยเลยนะคะ
อ่า ฮะ
สมมติเกียร์แค่นิดเดียวแต่ถ้าช่างเขาจูนแป๊บเดียวก็เสร็จไม่ถึง10นาทีก็เสร็จแล้วแต่ในทำไม่ได้ก็ต้องรอเอาไว้ให้ช่าง
อ๋อ
ฮะ
ครับ
ช่างทำให้รุ่งเช้าได้รับเลยแต่ถ้าท่านที่มาจากต่างจังหวัดอะค่ะในแนะนำถ้าเลือกวันได้ให้มาวันอาทิตย์
อาทิตย์อ๋อ
อืม
แนะนำให้มาวัน
ครับ
โอเคฮะ
อาทิตย์ลูกค้าเยอะหน่อยแต่ว่าก็จะมีช่างท่านคอยอยู่
ครับ ครับ
อืม
support เพื่อน
หรือจะมาตัวเปล่าสมมติมาหาญาติพี่น้องต่างประเทศมาเอ้ยไม่ใช่ต่างจังหวัดมากรุงเทพมาตัวเปล่า
ครับ ต่างจังหวัด ครับ
ๆมีค่ะบินมาเยอะ
ครับ
มาเลือกรถก่อน
บินมาจากต่างจังหวัดสงขลาตรังนคร
อ่า ฮะ
ศรีธรรมราชนครราชสีมาใช่ไหมคะไม่ใช่นครศรีธรรมราชที่
อ่า ใช่ ใช่
นครศรีธรรมราชครับครับ
ไกลๆทางใต้ใช่ค่ะแล้วก็เชียงใหม่เชียงรายบินมา
อ่า
ครับ
แล้วก็มาเลือก
ซื้อเสร็จแล้วเนยก็ packing ส่งให้
แล้วเราก็เขากลับตัวเปล่า
ครับ
ตัวเปล่าใช่ค่ะ
นะเคลียร์กันเรียบร้อยปุ๊บจบแล้วคุณเนยส่งตามไปให้
อ่า โอเค
ค่ะ
เช็ครถให้เรียบร้อยเลย
อ่ะเดี๋ยว
ค่ะ
อืม
ติดตามเดี๋ยวคุณเนยเขาจะทำช่องเขาเองด้วย
อ่ะ
อ่า
นะครับอีก
อ๋อค่ะ
สักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ติดตามแล้วกันเนาะ
อ่า ได้
ค่ะ
เนาะแล้วมีอะไรคุณเนยหวาน168
ได้
เนยหอม
เนยหอม
เนยหอมเปลี่ยน
<laughs> นะอ๋อ
เนยหอม
ชื่อเนาะ
จะทำช่อง
โอเคใช่
โอ้ทำช่องสุดยอดเลยนะฮะเพราะว่าจะ
โอเคโอเคครับ
อ่า
ทำช่องเกี่ยวกับพวกจักรยานด้วยอุ๊ยลูกค้ามา
ได้ได้
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวเชิญลูกค้าก่อนเลยฮะ
ไม่เป็นไรค่ะก็เดี๋ยว for future นะคะโปรเจกต์ถัดไปเนยก็จะเปิดช่องเองเป็น
อ่
อ่า
ช่องเนยหอม
า
เนยหอม
168 นะคะตอนนี้เพื่อนๆยังไม่ต้อง search หานะ
ได้ได้
อ่าไม่เจอ
เดี๋ยวเนยจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึงไม่
ครับผม
อ่า
นานจากนี้เพื่อนๆจะได้เจอเนยบางท่านบอกว่าเฮ้ยคุณเนยคือใครยังไงเอ๊ะวันๆคุณเนยทำอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน
ไม่นะ เดี๋ยวได้ดูกัน ครับ
หรือบางท่านอยากได้รับการแนะนำการใช้จักรยานแบบ
นะ
Exclusive
ครับ
แต่ไม่ต้องมาเจอเนยก็ติดตามทางช่องเนยหอม168
อ๋อ โอเคเลย
ครับ
ได้นะคะ
อ๋อครับ
ผม
อีกนิดนึงค่ะ
อีกนิดนึงนะ
เมื่อกี้เราพูดถึงรูทใหญ่เพื่อนรออยู่เพื่อนรออยู่
ฮะ
รูทใหญ่เนี่ยต่างจากรูทเล็กยังไง
อืมครับ
รูทใหญ่เนี่ยนะคะตะเกียบท้ายเนี่ยจะมี paint คำว่ารูทตัวหนังสือใหญ่แบบนี้
ครับ
นะจ๊ะแบบนี้เลย
ครับ
แบบนี้นะคะ ส่วนเกียร์เนี่ยรูทตัวหนังสือเล็กเนี่ยจะ6 speed รูทใหญ่จะอยู่ที่7 speed
ครับ
แล้วก็คอเนี่ยยังคงปรับสไลด์ขึ้นลงได้
อืมขึ้นลงได้
แฮนด์พับเก็บได้ 90องศา แต่ตัวพับแฮนด์เนี่ยตรงนี้จะใหญ่แต่รูทเล็กอ่ะตัวนี้จะเล็กๆนี่คือความต่างนะคะ
อืมอันนี้ตัวใหญ่อันนี้ตัวเล็กนะโอเค ครับ
ตามสบายนะคะ
อ่าครับผมเดี๋ยวให้คุณเนยดูแลลูกค้าเนาะขอบคุณครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ได้นะครับ โอ้สุดยอดนะเนี่ยยิ่งบอดงอกนะแบบ
นี่พี่มา
นะ
จักรยานสนุกไหมคะ
แบบโอ้โห
อ๋อนี่มาดูพี่มาคันไหนคะ คันนี้ค่ะอ๋อคันนี้
โอ้ยเชฟโรเลตเงี้ยเลยอ่านี่หลุยมาไว้งี้
แต่ไม่โทรตรง อ๋อหนูว่า
เดี๋ยววันนี้เราจะไปลองหน่อยดีไหม
ใช่ใช่
ไป racing กันหน่อยดีกว่าคุณเลือกยัง
ยังเลย
ผมเลือกแล้ว <laughs> คุณรู้ใช่ไหมว่าผมเป็นใคร พ่อหนุ่มเบนชี่
ต้องเป็นเบนชี่
<laughs> เฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่าจะชอบเปอร์โยคันนู้นว่ะ คันนู้นอ่ะ
หืม
ผมชอบเปอร์โยคันนู้นอ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้เราลองสักสามยี่ห้อดีไหม ดีไหมแล้วเราไปเปลี่ยนกันเหมือนเดิม
ได้
ฮะ
ได้
เราจะเน้นขาไก่ดีกว่าเพราะว่าปกติเราไม่ค่อยได้เอาขาไก่ไปขี่
อ่าฮะ
นะเราไปขี่ Dahon ขี่จักรยานพับขี่จักรยานเยอะแล้ววันนี้ลองสักสามยี่ห้อดีไหม ฮะคุณข้าวปุ้น
ครับผม
วันนี้เราจะลองสักสามยี่ห้อก็คือเปอร์โยยี่ห้อหนึ่งเบอร์ดี้ยี่ห้อหนึ่ง RM อ่ะนะแล้วก็หลุยไหมหรือว่าเบนชี่อ่ะผมเบนชี่คันหนึ่งดีไหม
รักไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะ
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
รักไม่เปลี่ยนแปลง
เนี่ย ผม นะ
ได้
สวยเนาะ
จัดไป
รถสวยเนาะสวยไหมคุณว่าไหมโอเคไหม
ก็ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
ไม่เคยเจอที่ไหนอ่ะ
นะเราหวังว่าคงเจอเนื้อคู่นะตรงเนี้ย
<laughs> ในช่วงเดือนกุมภาไงวันแห่งความรัก